จุกกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนัง วันนี้มากับบอลแชมเปี้ยนลีกประจำวันพุธที่ 19 เมษายนครับ ไปที่คู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้บาเยิร์นมิวนิกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดเกมบุกเต็มพิกัดเพื่อทวงประตูคืนหลังจากปาชัยในเกมนัดแรกด้วยสกอร์0-3 แต่ฟอร์มของทีมเสือใต้ไม่ได้ดูเหนือกว่า ขณะเดียวกันแมนซิตี้มาเยือนด้วยความสมบูรณ์พร้อมความมั่นใจจากการคว้าชัยทุกรายการตลอด 10 เกมหลังสุด ทีมเรือใบจะบุกมาสู้แบบไม่เป็นรองแน่นอน และมีโอกาสบุกมายิงประตูลุ้นผลเสมอไปอย่างน้อย ฟันธงคู่นี้ยิงกันเยอะแน่นอนใส่สกอร์ยอดมะพร้าวไปได้เลย และคู่ที่ 2 อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้า อินเตอร์มิลานลงเล่นด้วยความกดดันน้อยกว่าหลังบุกคว้าชัยจากเกมแรกด้วยสกอร์2-0 ต่างจากเบนฟิก้าที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดหน้าแลกหมัดเพื่อทวงประตูคืน แต่ทีมเหยี่ยวลิสบอนฟอร์มแผ่วตลอด 3 เกมหลังสุด อีกทั้งทีมในรัชชูรี่ยังทำผลงานในรายการนี้ดีกว่าในลีก จึงมีโอกาสตอกย้ำชัยชนะเหนือกว่าทีมเยือนอีกนัด ฟันธงวางอินเตอร์มิลานอัจฉริยะสั่งลุย สนใจทางบอลดีๆแบบนี้ทุกวันฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มบอล VIP กว่า 5 กลุ่มการันตีด้วยสมาชิกกว่า 200-300 คนขึ้นทุกกลุ่ม แอดไลน์มาได้เลยครับ @lr22 จุกกรู